อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะเรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกมเนาะ Roblox เองกันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า EGOIST นะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง อ่าใช่แล้วค่ะก็สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะคะคุณผู้ชมต้อนรับช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบบนี้ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวนะคะ ในส่วนของเจ้าตัว map ที่เหมือนน่าจะเป็นอนิเมะเรื่องใหม่ด้วยนะสำหรับเรื่อง Blue Lock อะไรสักอย่างหนึ่งนะเหมือนจะเป็นแนวแบบเล่นกีฬาฟุตบอลอะไรแบบนั้นแต่ว่าทางเราเนี่ยยังไม่ได้ดูนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแนวแบบแข่งขันเตะบอลแน่นอนนะสำหรับไอ้เจ้าตัวเรื่องนี้นะคะก็ในส่วนของทางช่องเรานะคะ ในช่วงปีใหม่เข้าสู่ช่วงใหม่แบบนี้ก็ในอนาคตเนี่ยทางช่องเรามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆไปบ้างนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะ คุณผู้ชมที่ติดตามมาจนถึงขนาดนี้เลยนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆ โอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวเจ้าตัว map นี้กันนะคะ เหมือน map เขาชื่อว่า EGOIST นั่นแหละในส่วนของ map นี้นะคะ จะเป็นแนวเตะบอลอะไรยังไง สนุกหรือเปล่า แล้วมันจะมีระบบวิธีการเล่นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะคะสำหรับทาง map นี้นั่นเองอ่ะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปชมกันนะคะ ก็ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะส่วนสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอย Discord เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมอืมโอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการเล่นเบื้องต้นกันก่อนเลยว่า มันจะมีวิธีการเล่นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ อ่ะอย่างแรกเลยนะคะที่เรามาเล่นแบบนี้คือแบบนี้เหมือนมาจากทางอนิเมะเรื่องใหม่ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็คนเล่นเนี่ยเป็นหลัก สองพัน เกือบ สามพัน นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะสำหรับ map ที่เป็นอนิเมะเรื่องใหม่เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาเล่นกันดูนะคะสำหรับทาง map นี้เนาะในส่วนของระบบเจ้าตัว map นี้นะเขามี private server คือฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าจะเล่นแนวนี้จริงๆเนี่ยแนะนำให้ไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์หลักนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของปุ่มกดเนี่ยเหมือนจะมีอยู่แค่ไม่กี่ปุ่มเท่านั้นนะ ในตอนนี้มันจะมีปุ่มตัว control นะคะจะมี แอล เอ็ม บี เป็นการยิง right click นะคะจะเป็นการโจมตีแบบ shoot ไปข้างหลัง Control เป็นการ dash นั่นเอง นี่เขามี base มาจากอนิเมะมังงะเรื่อง Blue Lock นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันสักหน่อยละกัน แอล เอ็ม บี เป็นการ shoot ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ กดค้าง สามารถกดค้างได้ใช่ไหม นี่บอลบองบองบองโอเค อันนี้คือการกดคลิกซ้ายแล้วก็กดช้านะ เหมือนเป็นการช้าเนาะ เตะเข้าไปอะไรแบบนี้ ถ้ากดคลิกขวาล่ะ มันจะมีให้คลิกเหมือนกัน แล้วก็จะมีแถบสีเขียวนะคะ นี่เตะไปข้างหลังได้ Control เป็นการ dash อะไรแบบนี้ เราสามารถกดตัว Q ในการอันนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมกดตัว Q ก็ได้นะสำหรับการเตะยิงคลิกซ้ายปกติ อันนี้เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นนะคะ โอ้โห อันนี้คือไม่มีอะไรเลยถ้ามาอยู่ใน เซิร์ฟเวอร์ private ไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะคะ ต้องไปเซิร์ฟเวอร์หลักจริงๆสำหรับเจ้าตัว map นี้อ่ะเดี๋ยวเราย้ายไปเซิร์ฟเวอร์หลักแป๊บนึงนะคะ ดูซิว่าวิธีการเล่นถ้าเล่นกันเป็นหมู่แล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ เอาล่ะทุกคนในตอนนี้นะคะ ก็ย้ายมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หลักเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาเล่นกันดูนะคะคุณผู้ชมซึ่งเจ้าตัว map นี้เนี่ยคือโอ้โหนี่คือถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์หลักจริงๆเนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ คือสู้กันแบบเมามันนะคะโอ้โหดูซะก่อน ตรงทางด้านตัว map เนี่ยก็คือจะมีเป็นคล้ายๆกับสนามเนาะมีเวลาตรงนู้นอ้าวเรียบร้อยโกก็จะมีเป็นป้ายคะแนนบอกนะคะ ว่าใครได้เป็นผู้นำใครเป็นคนยิงเข้าอะไรแบบนี้นะ โอเคอาจจะมาลองดูกันซิว่าในเซิร์ฟเวอร์เรามีอะไรบ้างอย่างแรกคือมีระบบ practice ก็คือโหมดฝึกสอนนั่นเองในส่วนของโหมดฝึกสอนก็คือสามารถเตะล้อได้ใช่ไหมโอเคก็สามารถเตะฝึกฝนได้อะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือสามารถดูมุมมองผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะคะว่าอีกถึงไหนแล้วจะถึงตาเราอะไรแบบนี้ มีระบบ เอ เอฟ เค ได้นะคะ ระบบ Leaderboard ก็คือ โอ้คนเล่นนี่คือชนะเป็นพันเลยเหรอคนแรกเนี่ย จริงปะเนี่ยทำไมเล่นโหดจังอ่ะโอ้โหนี่คือแบบจากคนที่สองนะคะเก้าสิบหกไปยังหนึ่งพันนี่คือห่างกันแบบจัดๆเลยนะโอเคแล้วก็มี patch notes มีอ่าพวกแก้บงแก้บั๊กอะไรแบบนั้นนะคะ คิดว่า โอเคมาเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันสิเดี๋ยวดูวิธีการเล่นของเขาพวกเขาสักก่อนสิฮะมีเป็นฝั่งโกแน่นอนศึกชิงประตูนะคะเอาละเตะไปหนึ่งโอ้โหคนนี้เล่นเก่งชัวร์ เล่นเก่งชัวร์เรียบร้อยนะคะโอเค เอาล่ะอ๋อมีอยู่ให้โหมดให้เลือก สามโหมดมีคลาสสิกฟุตบอลกับ wild card เหรอไม่เหมือนคนจะเลือกฟุตบอลเยอะนะเนี่ย เริ่มเลยเหรอ โอ้โหเอาละฮะ เรียบร้อยเอ้ย สามประตูต่อสามเอ้ยไม่ใช่สี่สามต่อสามนะคะสามต่อสามคน โอเค มายังไงสิทำไมคนพวกนั้นเขาเล่นโหดกันจังอะแล้วมาตัดมาที่เราสิฮะเฮ้ยคนนี้เขาเลี้ยงบอลเก่งมากเกินไหมป้าเนี่ยโอ้โหดู step ดู step ดู step สิฮะ คือ ขอยิงประตูหน่อย ขอยิงประตูหน่อย เอ้ยยิงประตู ยิงประตู ยิงประตูฮะยิงประตู นี่ไง นี่เออล้มล้มไปหนึ่งทีเอาละฮะคนนี้เรียบร้อยเลยสองประตูต่อศูนย์นะคนนี้เก็บหมดคนนี้เก็บหมดของจริงไปฮะเอาไง back step แน่นอน back step อ้าว เรียบอ้าวไม่เรียบร้อยว่ะ นี่ไปเลย ช่วยแล้วไปให้เขาอีก นี่ นี่ นี่ฮะ ไปเลย ไปหา โอ้ my goodness เอายังไงสิ มีสเต็ปดง step dance ด้วย เอาละฮะ ดูเดือด ดูเดือด จังหวะนี้ดูเดือด ตอนนี้กำลังดุเดือดกันนะฮะ เอาแล้วฮะ แต่ต้องไปใกล้ๆ เอ้ย นิดเดียวเท่านั้นฮะ ขอศึกชิงประตูหน่อย ไม่โดนไอ้เข้าปะเข้าสามประตูต่อศูนย์นะคะ ฝั่งเราคือโหดมาก แล้วคือตัดมาที่ตัวเรานะคะ เล่นไม่ดีเลย อ้าว มีคนออกไปแล้วคนหนึ่งนะ <laughs> ฝั่งนู้นสี่ประตูต่อศูนย์ ไปแบบรวดเร็วทันใจ นี่ไง ขอเตะหน่อย ไปไหนแล้วลูกบอล คนนั้นเลี้ยงอยู่คนเดียวเลยฮะ เตะไปนู่น มา ลูกบอลอ้าว จบแล้วฮะ โอเค อันนี้คือเป็นแบบโหมดฟุตบอล
Meanwhile.
เอาล่ะทุกคน อันนี้คือเรามาลองเล่นโหมดวิวการ์ดดูนะคะ คือเราต้องตีหรือว่าเตะไอ้เจ้าตัวไดโนเสาร์ตัวนี้ <laughs> ให้มันตายนะ โอเค เตะอัดไดโนเสาร์ คือ อันนี้คือเป็นโหมดที่แบบว่าจะมีผู้เล่นคนหนึ่งนะคะ ที่โดนเลือกให้เราต้องกำจัดเนาะ ซึ่งเราต้องลดเลือดของไอ้เจ้าตัวไดโนเสาร์ตัวนี้ให้ได้นะคะ มีอยู่ สิบเจ็ด ดวงมั้ง พร้อมกับเวลาอีกหลายวินาทีเลยเป็นหลักร้อยนะคะ โอเค โดนปะไดโนเสาร์นี่มันหลบจูเก่ง จูเก่ง ไดโนเสาร์ตัวนี้จูเก่ง โดนไปแล้วหนึ่งที เอาละฮะ ไม่โดนฮะ ไดโนเสาร์มันจุก ไดโนเสาร์มันจุกว่ะ โดนไปแล้วอีก โอ้โห คือโดนลุมกระทืบนะคะ เอาง่ายๆ โอเค ไดโนเสาร์อยู่นี่ ไดโนเสาร์อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไดโนเสาร์ไปเตะโดนเพื่อน โอเค อุ้ยนิดเดียวจะโดนอยู่แล้วนิดเดียว โอเค ไดโนเสาร์อยู่นี่ นี่โอ้เพื่อนบังพอดีนะคะ โอเค เตะไดโนเสาร์ เอาจริงๆคือมันยากมากเลยนะ ที่จะเอาชนะให้ไดโนเสาร์เนี่ยเลือดมันลดรัวๆ เพราะว่าเลือดมีตั้งเยอะนะคะ เยอะจริง ไปไหนแล้วลูกบอล มันอาจจะแหลกๆด้วยนะคะโหมดนี้ รู้สึกได้ถึงความแหลกเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเล่นบนโหมดทุกโหมดให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่เนาะ อันนี้เป็นโหมดวิวการ์ดนะคะ กว่าจะเลือกได้แต่ละอันนี่คือค่อนข้างใช้เวลานานอยู่นะสำหรับในการ โอโอเค อันนี้คือไม่ได้เตะอัดไดโนเสาร์นะเตะอัดเรานะ โอเค บอลคือมองยากอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเค นี่ไง นี่ขวาง ไดโนเสาร์จูคิง โดนลูกบอล ไม่โดน โอ้โห เนี่ยมีแต่ มีแต่อัดเตะกันทั้งหมดนะคะไดโนเสาร์นี่คือเขาสมู smooth ลื่นมาก นี่ไงไดโนเสาร์มันจุก อือหือ นี่ไง โดนไปหนึ่งที ไดโนเสาร์อยู่นู่นฮะ เลือดเลยสิบสี่เอาจริงคือมันยากมากเลยนะ นี่ไง เอาเตะไปฮะ อยู่นี่ อยู่นี่ไดโนเสาร์อยู่นี่ไดโนเสาร์อยู่นี่ โอเคเอาบอล บอลหาย บอลหาย บอล อ๋อ คือมันไดโนเสาร์สามารถเตะอัดคนได้ด้วย โอ้ยหนีเลือดเราลดเลยไดโนเสาร์ตี นี่ไง นี่ โอ้ไดโนเสาร์จูคิง มันเอาชนะยากคุณผู้ชม โอเค เลือดลดอยู่ เราวิ่งหลบได้อยู่หรอ โหดเกิน คุณผู้ชม โอ้โห ยากจริงโหมดไอ้เจ้าตัววิลกานะคะ เห็นปะโอเค ต้องเล่นเป็นทีมเนาะ อะไรแบบนี้ เอ้ย โหมดคลาสสิกดูได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดดูนะคะ เล่นแต่โหมดฟุตบอลนี่คือมันเบื่อนะ โหมดนี้ก็คือต้องเล่นเป็นคนสุดท้ายนะ ให้เหลือรอดคนสุดท้าย ซึ่งในการเล่นเนี่ยก็คือจะมีรูปผู้เล่นคนนี้อยู่ แล้วมันจะมีเลือดอยู่นะคะ ก็คือถ้าผู้เล่นคนไหนเนี่ยโดนป้ายชื่ออย่างนี้คือเลือดจะลดเนาะ เห็นปะเบคอนนี่คือเลือดลดไปแล้ว แล้วคือเราก็มีหน้าที่หลบลูกบอลแค่นั้นเองนะคะ อ้าวไดโนเสาร์ เรียบ <laughs> เรียบร้อย เหลือเลือดเดียวด้วยนะ ใครโดนลูกบอลนี่คือเตรียมตัวเลยว่า เลือดลดแน่นอนนะคะ โอเค เราจะไม่โดนลูกบอลทั้งนั้น หลบก่อน ว้าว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 นี่ไงไดโนเสาร์โดนเป็นหนึ่งที อืม <laughs> เฮ้ยโหมดนี้มันก็สนุกอยู่นะ มีหลายโหมดอยู่ฮะ ถือว่าสนุกมากเลย เรียบร้อยเบคอนตายคนแรกเลยฮะ โอเค ต่อไปเป็นคนที่ชื่อคนนี้เลยเนาะ หลบแป๊บ หลบแป๊บ คิวแดดได้นะ โอเค นี่โดนอัดไปหนึ่งที ทำไมรู้สึกมันถึงแหลก มันแหลกนะเนี่ย เอาจริงความรู้สึกเราอะเนาะ โอเค หลบฮะ จูคิง โวโวโว ไม่โดน ไม่โดน อ๋อ นี่คือ <laughs> เรียบร้อยนะไดโนเสาร์เหลือ เลือดเดียวเท่านั้น นี่ไง เออ โอเค อู้เกือบเกือบเกือบโดนเรา เกือบโดนเรา โอเค ชึบ หลบไปหนึ่งที ไอซ์ ไดโนเสาร์กระเด็นนะคะ เรียบร้อยเลย ไดโนเสาร์แตก อื้อหาย ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ อู้อีกนิดเดียวฮะ เกือบโดนเราแล้ว โอเค แน่ แน่มันโดนเราเกือบจะโดนเราหลายรอบเลยนะ เราแดได้อยู่นะ เราแดได้อยู่ โอเค อุ้ย ต่อไปตาเราเหรอ โดนเถอะ ไม่โดนซะด้วย เลือดเราลดแล้วฮะ นี่ไงโดนไปซะ โอเค ไม่ เออ โดนคนนั้น เรียบร้อยเลย โอ้อย่า โอ้ย เราอีกแล้วเหรอ ไม่ไม่เราจะตายไม่ได้ไม่เออเรียบร้อยโอ้โหจบเลยฮะฮะโอเคเราก็ถือว่าผ่านมาได้ไกลอยู่นะเอาจริงๆโอเคต่อไปเหลือผู้เล่นอยู่ประมาณสี่คนนะคะก็ถือว่าโหมดนี้ก็เน้นความตื่นเต้นท้าทายนะสำหรับเจ้าตัวโหมดนี้นะคะโอเคก็รีวิวไว้ประมาณนี้ดีกว่าสำหรับทาง map ที่มีชื่อว่า EGOIST เนาะก็จะมีเป็นโหมดเตะบอลนะคะเตะบอลแบบปกติมีโหมดไอตีหาผู้เล่นคนหนึ่งอุ้ยเพิ่งเห็นนะนะว่าถ้าผู้เล่นคนไหนเหลือน้อยลงก็คือระยะมันจะแคบลงโอเคก็ใครที่อาจจะชอบเป็นแนวแบบเตะฟุตบอลอะไรแบบนี้ก็สามารถมาลองเล่นกันเองได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม